วันนี้ก็วันที่ห้านะคะ เราก็คณะก็เป็น เป็นเจ้าภาพกำลังใจนี่ก็เป็นชานมอินเดียนะคะ อ่า ก็เจ้าภาพวันละ สี่พัน รูปีวัดไทยพุทธคยา อะไรพี่เบิร์ดลองชิมเลยค่ะ ร้อนนะ
เข้มข้น
มันจะออกจืดหน่อยใช่ไหม
จืดหน่อย
ต้องเติมน้ำตาลป่ะคะหรือว่าไง
เติมก็ได้ไม่เติมก็ได้แล้วแต่คนจะชอบหวานไม่หวานเนาะ
อ่า
เหมือนที่เหมือนทานกาแฟเลย
มันจะมี อ๋อ เป็นรสชาติกาแฟเหรอ
ทานกาแฟทานกาแฟ
อ๋อ คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็เป็นชา
อ่า
อินเดีย นี่คนขายแล้วมันก็เป็นอินเดียนะเนี่ย ไอ้เบิร์ดฮัลโหลดิ <laughs>
พูดไทยได้พูดไทยได้
พูดไทยได้ อันนี้อะไร
นิดหน่อย
Galam chai.
กำลังใจ อ๋อ อันนี้ก็วิธีเขานะคะเนี่ย อ๋อ นี่เขาก็โชว์ทำให้เราเห็นเห็นเลย น่าจะเป็นเม็ดชาของเขานะ
ใช่ ใช่ไหม
อ๋อ แล้วเขาก็เอาลงไปต้มอย่างนี้นะคะ
เป็นเม็ดกากากาลำใจแน่
เม็ดกะลำจายเหรอ นี่เขาก็ทำปรุงใหม่ให้ดูเลย แต่เวลาเทก็ต้องเหมือนกับต้องกรองโดยใช้เครื่องกรองอันนี้
ทานเลย ครับทานเลยครับ
อันนี้นะคะที่วัดไทยพุทธคยานะคะ ก็จะอยู่ห่างจากต้นโพประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะคะ แล้วก็มีกำลังใจเนี้ยค่ะ จะเป็นเจ้าภาพก็คือมาจองได้เลยค่ะ วันละ สี่พัน รูปีก็ประมาณ สองพัน บาท โดยวันนี้ก็ร่วมกันพี่เบิร์ด พี่จอย แม่ชีรัฐทั้งสองท่าน แล้วก็คณะสะพานบุญนะคะ นี่เขาก็จะปรุงใส่น้ำตาล ก็จะมีคนมาทานที่วัดนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นวัดของผู้แสวงบุญของคนไทยนะคะ ก็สามารถมาทำวัดเช้าวัดเย็นได้วัดเช้าก็หกโมงเช้าวัดเย็นทุ่มหนึ่ง ไม่ได้นอนที่วัดนะคะ ก็สามารถมาทำวัดที่นี่ได้เพราะนุกก็ไม่ได้พักที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็เข้ามาเป็นอู่น้ำ อู่น้ำก็มีแบบว่าน้ำดื่มให้ทานฟรีส่วนข้าวก็เข้ามาทานได้นะคะ โดยแล้วแต่ทำบุญมานอนที่นี่ก็เห็นว่านอนได้สามวันนะคะ แล้วแต่ทำบุญ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ หมดยังคะท่านเบิร์ต
ยังเลยครับ เติม
<laughs> โอเค